ยินดีต้อนรับสู่กองถ่ายดอล่าค่ะทุกคน หลังจากที่ห่างหายไปนานมาวันนี้พี่ใบจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการทำคลิปพับจีที่ลงไปเมื่อวานอ่อย ลงไปไม่ทันไรก็เจอตัวเลย มาเดี๋ยวเราซ้อมมือกันก่อน แล้วตอนเนี้ยเราก็ให้รันยืนนะคะ แล้วพี่ใบก็ส่อง scope ไปแบบนี้เลย เหมือนที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยค่ะ แล้วก็จะมีไอแมววิ่งเข้ามากวน <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแบบไปดูกันได้นะคะ อยู่ในช่องเลย จะบอกว่าทำคลิปใน PUBG เนี่ยดีหน่อยเพราะว่า map มันกว้างทุกคนไม่ค่อยเจอตัวเท่าไหร่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นตอนจบของคลิปแล้วที่ไอแมวโยนกระทะมา ทุกคนแล้วคือมันเล่นนอกบทนะ อยู่ๆมันก็โยนกระทะมาแกล้งเฉยดูเอาอีกแล้ว ว้าวแล้วทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหม slow ให้อยู่ๆก็มีรถมา <laughs> รถของใครที่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆชนไอ้ท็อปล้ม <laughs> แล้วใดๆคือตอนนั้นงงกันอยู่มากว่าแบบเอ้ยมาจากไหนแล้วพี่ใบก็เข้าไปแบกไอ้ท็อป <laughs> จะบอกว่าตอนนั้นคือฮามากทุกคนไอเราก็ตกใจไงไม่ชุบน้อง แบกน้องไว้ก่อน <laughs> สรุปก็มีตัวมานะทุกคนแต่ดีหน่อยที่ทำคลิปเสร็จแล้ว นี่แล้วตัวอยู่ด้านหน้านู่นเลยทุกคนเห็นไหมอย่าเดี๋ยวเจอใบบางบอดเดี๋ยวก่อน <laughs> ไปไปไปบุกไปหยุ่มมัน มีแค่ตัวเดียวกลัวอะไรอะอ้าว <laughs> ทุกคนสรุปเป็นไง หมดทีม <laughs> งานนี้ความผิดไอ้แมว